งั้นอัลลอฮ์ถึงบอกอัลลอฮ์ไม่เปลี่ยนแปลงคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดจนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองเสียก่อนเพราะงั้นทำตัวให้ใกล้ชิดกับคำสอนของอัลลอฮ์ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ นะให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้เราก็ต้องหยุดในพฤติกรรมที่มันฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาละเดือนรอมฎอนเดือนแห่งอะไรนะที่ตั้งไว้นะโปรโมชั่นอืมโปรโมชั่น อามันที่เราทำ <coughs> ที่เราทำทั้งการถือศีลอดการขอดุอาการอ่านกุรอานการซิกรุลลอฮ์การละหมาด กิยามุรอมฎอนหรือละหมาดตะเราะเวห์หรือความดีที่ศาสนาสอนเนี่ย ที่เราทำในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ย เหน็ดเหนื่อย ใช่ไหมกลางค่ำกลางคืนเอาขึ้นมากินโซโฮหลับงีบๆเอาเดี๋ยวตื่นไปทำงานอีกแล้วเอาเดี๋ยวอะไรกลับมาเอาเดี๋ยวไปสู่เราไปตะเราะเวห์กับเขาเหน็ดเหนื่อยไหม แต่อย่าให้การเหน็ดเหนื่อยของเรามันสูญเปล่าไม่ได้รับการตอบแทนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือหรือได้รับการตอบแทนแต่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อ่ามันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับอะไร พี่น้องดูนี่ อาคารหลังเนี่ยมันมีหลังคาเนี่ยหลังคามันลอยอยู่เฉยๆหรือมันมีอะไรรองรับ ฮะ โอ้ มันมีคือมีแปรมีเสาใช่ไหมเป็นสิ่งที่รองรับปัญหาก็คืออิบาดะห์ของเราที่เราทำ เอาในเดือนรอมฎอนนี่จะทำอะไรบ้างเอาบางคนนี่กลางวันบวชกลางคืนละหมาดอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ขอดุอาโอ้ยสารพัดถามว่าอิบาดะห์ที่เราทำเนี่ย มันแขวนอยู่กับอะไร มีอะไรเป็นฐานรองรับ พี่น้องรู้ไหม ความเชื่อที่ถูกต้อง อะกีดะห์ที่ถูกต้องมันจะเป็นฐานรองรับ เชื่อให้ถูก แล้วก็ทำให้ถูกทั้งสองอย่างเนี่ยจะอยู่คู่กัน ถ้าเชื่อถูกแล้วก็ทำถูกอัลฮัมดุลิลละห์แต่ถ้าทำถูกเชื่อไม่ถูกก็จบเพเชื่อถูกแต่ทำไม่ถูกมันก็ไม่มีรางวัลนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาแล้วทำยังไงก็เรียนรู้จากคำสอนของศาสนาอะไรที่ศาสนาใช้ให้ทำทำอย่างไรทำแค่ไหนทำให้ตรงเป้าหมายที่ศาสนาสอนที่สำคัญก็คือ หลักของการทำอิบาดะห์ก็คือขอให้มีเนียดที่บริสุทธิ์ เนียดคนบ้านเราเรียกเนียดนะ เนียดคืออะไรอ่ะ เนียดคือเจตนาหรือการตั้งใจ พี่น้องเข้าใจคำว่าเนียดนะ เจตนาหรือการตั้งใจเอ้าพี่น้องมาฟังเนี่ยมาเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ย มีเนียดกันมาหรือเปล่า หรือละเมอมา ลูกใครวะเนี่ย ลูกใคร เอ้า อัลโหลอัลโหลสิ อัลโหลอัลโหลอืม ป๋ามันลงไปแล้ว อืม ถึงบอกว่าเขายังหนุ่มอยู่เนี่ยเขายังมีลูกอ่อน อืมนะ เอ้า <coughs> เนียด คือเจตนาหรือการตั้งใจ พี่น้องมาฟังบรรยายเนี่ยมีเนียดไหม หรือละเมอมา นอนนอนอยู่ละเมอเดินมาไม่รู้เรื่องมาตกใจตื่นไอ้ตอนหน้าบ้านเนี่ยเอ้ามาถึงนี่ได้ไงวะเนี่ยอย่างนั้นหรือเปล่า มาแบบละเมอมาหรือมาแบบตั้งใจ ไม่ตอบสัญญาณล่ม คุยด้วยไม่คุยนี่ยังไงเนี่ย เดี๋ยวคุยกับตัวเล็กกันเลย เรียกป๋าดิป๋า เอ้า อืม เอ้ามีเนียดใช่ไหม ตั้งใจมาใช่ไหม อ่าเพราะงั้นไอ้ความตั้งใจอ่ะ มันอยู่ที่ไหน มะฮัลลุฮาอัลกัลบุ ที่ของมันน่ะก็คืออยู่ที่ใจความตั้งใจมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ใจ นั่นเขาเรียกว่าเนียด เพราะงั้นหะดีษ ต้นสำคัญเลย ที่บรรดานักวิชาการทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเรียนที่เรียนสายหะดีษเนี่ยจะรู้จักหะดีษบทนี้ดี หะดีษที่เป็นหลักฐานยืนยันเกี่ยวกับเรื่องเนียดอิบาดะห์ทุกอย่างต้องมีเนียดแล้วก็ต้องเนียดให้ถูกด้วย ต้องตั้งใจ <coughs> แม่พอเข้ามาก็ส่งเสียงกันเลยนะอ้าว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 ทั้งผู้ชายอ้าวทั้งผู้หญิงอ้าวไงกัน ฮะ นักเลงแบ่งกันไม่ลงตัวไง อ่า แบ่งกันไม่ลงตัว เดี๋ยวใครเสียงดีๆมานี่มานี่นี่นี่มานั่งกับไอ้น้องนี่เห็นไหมไอ้น้องนี่นั่งนิ่งเลยนี่ มาอยู่กับอาจารย์นี่นั่งนิ่งเลยเดี๋ยวเสียงดีๆเรียกขึ้นมานี่ อืม <coughs> แต่อยากขึ้นมานี่ถ้าอยากขึ้นมาเนี่ยส่งเสียงส่งเสียงหน่อย เดี๋ยวมาบรรยายด้วยกัน เอ้าเนียด ยังไง หะดีษที่เป็นหลักฐาน เกี่ยวกับเรื่องเนียดการตั้งใจ เป็นหะดีษที่บรรดานักวิชาการทุกคนรู้จักโดยเฉพาะคนที่ร่ำเรียนสายหะดีษ เป็นหะดีษที่ท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบ พ่อตานบีและก็คอลีฟะห์คนที่สองเป็นผู้รายงานไว้ อุมัรอิบนุค็อฏฏอบบอกซามิอะตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลฉันเคยได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวคืออุมัรได้ยินด้วยตัวเองและได้ยินในขณะที่นบีกำลังพูด และอุมัรก็มาเล่าให้ฟังบอกเนี่ยฉันได้ยินนบีได้ยินด้วยตัวเองได้ยินในขณะที่นบีพูดนบีพูดว่าไงอินนามัลอามาลุบินนียาต งานทั้งหลายแหล่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ เนียดมันขึ้นอยู่กับเจตนา ฟะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานาวาและทุกคนจะได้รับได้รับอะไรได้รับรางวัลตามที่เขาเจตนา เจตนาเนี่ยทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร บางคนมาฟังบรรยายกูอยากจะรู้มันถูกมันผิดยังไงบางคนมาเพราะเกรงใจพวก บางคนก็มาแล้วอยู่บ้านเบื่อเฮ้ย เบื่ออีแก่มันไปฟังบรรยายดีกว่า อย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ ว่าไปเดี๋ยวทางบนบ้านได้ยินแล้วนะคือแต่ละคนมาต่อมาเนี่ยแต่คนละเนียดว่ามันจะถูกจดบันทึกไอ้ที่เนียดมาเพราะอะไรถ้าตั้งใจมาฟังบรรยายตั้งใจไปฟังมันตัวว่าอะไรว่าตั้งใจไปนะ เนียดแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะงั้นก็จะถูกจดบันทึกตามที่แต่ละคน แต่ละคนได้เนียดไว้ เพราะงั้นเวลาเราทำอิบาดะห์เนี่ยมันจึงต้องมีความตั้งใจมีเนียดที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ทำเพื่ออะไรอ่ะ เพราะงั้นอิบาดะห์แต่ละอย่างจะถูกกำกับไว้ว่าลิลลาฮิ ตะอาลาทำเพื่ออะไรเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลา เวลาละหมาด ละหมาดเพื่อใครละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ละหมาดนี่ กลางค่ำกลางคืนมาละหมาดตะฮัจญุดทำเพื่ออัลลอฮ์ พอเช้าไปไปออฟฟิศที่ทำงาน อัลลอฮ์เมื่อคืนไม่ได้นอน ละหมาดตะฮัจญุดทั้งคืนเลยหมดเลยเจ๊งเลยอุตส่าห์ทำเพื่ออัลลอฮ์ดีๆเนี่ยแต่อดที่จะคุยไม่ได้เอาไปโม้กับชาวบ้านเพื่อให้เขาชื่นชมว่าโอ้ยมันอเลมเว้ยมันจังเว้ย อัลลอฮ์เมื่อคืนตื่นโซโฮไม่ทันเนี่ยบวชแห้งนะบวชแห้งนะเพื่อให้เขาชื่นชมว่าโอ้โหมันจังเว้ยมันบวชแห้งมันอยู่จนถึงป่านนี้ได้อย่าอย่า อิบาดะห์ที่เราทำเพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้หวังให้ใครมาชื่นชมว่าเก่งว่าดีว่าวะเราะว่าเคร่งว่าคัดไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำลายอิบาดะห์ที่เราทำเพราะงั้นเจตนาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อหวังรางวัลนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ้าวในเรารู้เรื่องเนียดละ หลักฐานเรื่องเนียดว่าไงอินนามัลอามาลุบินนียาตวะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานาวะฟะมันกานัตฮิจเราะตุฮุมันยาวมีต่อไปอ้าวเดี๋ยวมันเวลามันเยอะไป พอเรารู้เรื่องเนียดแล้ว ปัญหาว่า บางคนเนี่ยเนียดอยู่ในใจอย่างเดียวเนี่ยสาว่ามันจะไม่ซอมันต้องเอาพูดออกเป็นคำๆด้วย เมื่อกี้เราว่ายังไงนะเนียดที่ของมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจ แต่ถ้าย้ายจากใจมาไว้ที่ลิ้น เขาไม่เรียกเนียดแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าตะลัฟฟุซ นั่นไม่ใช่เนียดแล้วอย่าไปเข้าใจผิดเพราะคนบ้านเรานี่มันยังปนกันอยู่เลย เนียดกับตะลัฟฟุซเอามาปนกัน ยังไงอะเนียดมันอยู่ที่ใจเจตนาทำอะไรเพื่ออัลลอฮ์น่ะเนียดบริสุทธิ์แต่ถ้าย้ายจากใจมาไว้ที่ลิ้น ข้าพเจ้า นาไวตูเซามะกอเดนนี่คนโบราณเขาสอนให้ว่ากันอย่างนี้นาไวตูนะนาไวตูนาไวตูเซามะกอเดนข้าพเจ้าตั้งใจบวชวันพรุ่งนี้ กินข้าวโซโฮคืนนี้ตั้งใจที่จะบวชตอนกลางวันของวันนี้แต่ปากดันไปกล่าวเนียดบวชวันพรุ่งนี้กินโซโฮวันนี้กินวันหนึ่งแล้วไปบวชอีกวันหนึ่งไง ฮะหลังเที่ยงคืนแล้ว อิสลามของเรานะเข้าวันใหม่ตั้งแต่มักริบ แต่ตามสากลนะเข้าวันใหม่ตั้งแต่เที่ยงคืนเพราะงั้นมันเป็นคืนของวันวันใหม่แล้วรอกลางวันจะมาเนี่ยอย่างเนี้ย อิสลามนับวันไหนแล้วเนี่ย วันเสาร์เนี่ยเดี๋ยวครึ่งคืนไปเนี่ยกินข้าวโซโฮคืนวันเสาร์เพื่อบวชกลางวันของวันเสาร์ ไปกินวันเสาร์แล้วไปบวชวันอาทิตย์มึงจะบ้ากันหรือวะเนี่ย บอกว่าเอานาไวตูเซามากอเดนข้าพเจ้าตั้งใจบวช ถือศีลอดวันพรุ่งนี้นะเรา พวกเรานี่ ไอเนียดที่อยู่ในใจอย่างเดียวสาจะไม่ซอก็เลยต้องย้ายที่จากใจมาไว้ที่ลิ้นพอมาไว้ที่ลิ้นปุ๊บ เรียกเนียดไหม ไม่เรียกเขาเรียกตะลัฟฟุซคืออันนุตคูบิลลิซานการพูดออกมาเป็นคำคำปัญหาว่าเวลาเราจะบวชน่ะศาสนาใช้ให้เรามีเนียดแต่ถามว่าแล้วใช้ให้เราตะลัฟฟุซไหม ศาสนาใช้ให้เนียดนะมีหลักฐานไหมมีหลักฐานเนี่ยยกให้ฟังแล้วอุมัรอิบนุคอตอบบอกว่านบีบอกอินนามัลอามาลุบินเนียตงานมันต้องมีเนียด หลักฐานเรื่องเนียดนะมีแล้วแต่หลักฐานเรื่องตะลัฟฟุตนะมีไหมมีไหม อ้าวมีไหมนบีเคยสอนไหมข้าพเจ้า กินโซโฮเพื่อจะบวชวันพรุ่งนี้นะไว้ตูสมนบีสอนไหม ไม่สอนบ่เฮ้ยเออซอฮาบะห์ล่ะ คอลีฟะห์อบูบักรอุมัรอุสมานอาลีล่ะก็เปล่าเว้ยเฮ้ยซอฮาบะห์ล่ะเปล่าเว้ยอิหม่ามชาฟีอีล่ะ บางคนบ้านเราบอกต้องมัซฮับชาฟีมัซฮับชาฟีเอามัซฮับชาฟีสอนให้ตะลัฟฟุตเนี่ยจะเวลาจะบวชอ่ะ สอนไหม ไม่มีเว้ยเฮ้ยเอาแล้วไปเอามาจากไหนกันล่ะเฮ้ยตกลงนี่คนบ้านเราจะเอามัซฮับไหนอ่ะเอาหลักฐานไหนอ่ะ นะ เวลากลางคืนมามาตื่นขึ้นมากินข้าวโซโฮก็ยังไม่ซ้อยังไม่ซ้อมานั่งปั้นข้าวกันเนียดนั่งปั้นข้าวแล้วกว่าจะได้อะนั่งปั้นข้าวโอ้เนียดบวชกันก่อนเนียดบวชเนียด เพราะงั้นหลักฐานเรื่องเนียดมีแต่หลักฐานเรื่องตะลัฟฟุตให้พูดออกมา ไม่มีนอกจากเวลาที่ไปทำฮัจญ์เวลาไปทำอุมเราะห์เนี่ยเวลาคองเอียรามแล้วคองเอียรามทำอ้าวผมคองเอียรามทำอุมเราะห์ให้ไหมก็ให้กล่าว ลับบัยกะลับบัยกะอุมเราะตันข้าตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์ท่านด้วยการทำอุมเราะห์ อ่าอันนั้นน่ะ ศาสนาสอนให้ทำทำเอาเวลาจะทำอุมเราะห์เอากล่าวลับบัยกะอุมเราะตันเอาเวลาจะทำฮัจญ์เอาว่าแต่ถามว่าแล้วเวลาจะบวชล่ะศาสนาสอนให้ว่าไหม ไม่ได้สอนเอาเวลาจะละหมาดศาสนาสอนให้ว่าไหม ไม่ว่าเอาแล้วเราไปเอามาจากไหน เวลาถามหาหลักฐานในหลักฐานต้นไหนล่ะอินนามันอามาลูบินนียัตไปเอาหลักฐานเรื่องเนียดมาครอบเรื่องตะลัฟฟุตทั้งทั้งที่สองอย่างเนี่ยมันคนละเรื่องกันเอาเข้าใจไหม เนียดมันอยู่ที่ใจแต่ถ้าย้ายมาอยู่ที่ลิ้นเขาไม่เรียกเนียดเขาเรียกตะลัฟฟุตอันนุตคุบิลลิซานเพราะงั้น ทำอิบาดะห์ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อย่างที่ศาสนาสอนอย่าตัดอย่าเติมอย่าต่ออย่าบั่นทอนอย่าอะไรทำให้เป็นไปตามที่ศาสนาสอนเพราะอะไรเพราะเราหวังจะได้รางวัลจากอัลลอฮ์หวังในการตอบรับจากอัลลอฮ์ เพราะหวังในการตอบรับจากอัลลอฮ์แต่ไม่ใส่ใจที่จะทำเหมือนอย่างที่นบีของอัลลอฮ์มาสอนนี่แหละมันอันตรายแหละ ระวังมันจะเหนื่อยกันเปล่าจะหิวกันเปล่า เอาละหมาดเอาซิกรุลลอฮ์เอาอะไรหามรุ่งหามค่ำมันจะไม่มีรางวัลนะที่อัลลอฮ์ก็เพราะไม่ทำตามรูปแบบและคำสอนที่อัลลอฮ์ได้ให้นบีมาประกาศ อ่ะออกมาไหมอ่ะโตขึ้นบรรยายแทนพ่อเนาะ ฮะ พ่อมันจะอยู่ทันลูกโตเปล่าไม่รู้มัน ไหนไม่รู้ ทำไมมาเอาซะด้วยนะลูกใครวาเนี่ยคิดตู่มึงเนี่ยอืม อ่ะพี่น้องมีคำถามอะไรไหมครับ
เฟซฝากมาครับผมอาจารย์
ครับ
เขาบอกเดือนรอมฎอนเพื่อนต่างศาสนิกมาเยี่ยมที่บ้านเราจะต้อนรับด้วย